สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางวกรคุณหมอพริตตี้เองนะคะค่ะนะคะ หลายคนค่ะอยากทราบนะคะว่าน้ำไฮโดรเจนเนี่ยเป็นน้ำอะไรยังไง แล้วทำไมถึงมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระด้วยวันนี้หมอดาวจะมาเฉลยในคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องแยกก่อนนะคะ น้ำเนี่ยก็คือมีหลายอย่างหลายแบบนะคะ น้ำที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี แต่ว่าจริงๆไม่ดีนักนะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็นน้ำอัดลม ก็คือลมพวกนี้ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ น้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบน้ำหวานที่อัดลม หรือว่าน้ำโซดานะคะ ที่อัดลมก็คืออัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั้น มันไม่ได้มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ อาจจะทำลายร่างกายเสียด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในน้ำเหล่านั้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เป็นลมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นกรดด้วย ดังนั้นทำให้คุณแสบท้องแสบกระเพาะได้ง่าย จึงไม่ค่อยแนะนำนะคะว่าถ้าจะนำมารับประทานนำมาดื่มกันเพื่อความบันเทิงเริงรมย์โอเคชั่วคราวได้ค่ะ แต่ถ้ามาดื่มนะคะ น้ำอัดลมหรือว่าน้ำอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านี้เพื่อที่จะเสริมสร้างสุขภาพไม่ใช่เลยค่ะ เป็นหนทางที่ตรงกันข้ามเลยนะคะ ต่อมาค่ะน้ำที่อัดแก๊สนะคะออกซิเจน ต้องดูให้ดีฟังให้ดีนะคะ อย่างกรณีของน้ำโอโซนเนี่ยนะคะ น้ำโอโซนก็คือเอาออกซิเจนมา แล้วก็มาปรับโมเลกุลเป็น O ห้อย3โอโซน แล้วมาอัดในน้ำเป็นน้ำโอโซนนั้น อันนั้นเป็นน้ำโอโซนที่เอาไว้ชำระล้างนะคะ เอาไว้ชำระล้าง เอาไว้ฆ่าเชื้อนะคะ เอาไว้ทำความสะอาด ไม่ได้เหมาะสมที่จะเอามาดื่มรับประทานนะคะ ดังนั้นถ้าคุณไปฟังมาว่า อุ๊ย อันนี้เป็นน้ำอัดแก๊สออกซิเจนเนี่ย ขอให้ระวังให้ดีว่ามันคือน้ำโอโซนหรือเปล่า ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือเอาไว้ทำความสะอาด เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคนะคะ คนละประเด็นเลยค่ะ แต่สำหรับน้ำไฮโดรเจนนั้นง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเป็นน้ำแล้วก็มีก๊าซไฮโดรเจนอัดลงไป แต่ประเด็นสำคัญค่ะ น้ำไฮโดรเจนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร คุณสมบัติของน้ำไฮโดรเจนนั้นก็คือว่าเขาสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ค่ะ โดยที่เราวัดจากค่า ORP Oxidation Reduction Potential ที่เป็นลบ ทำให้เขามีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ กรณีที่ท่านต้องการจะดูแลสุขภาพ เช่น รับประทานพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะคะ ในงานศึกษาการวิจัยของน้ำไฮโดรเจนเนี่ยนะคะ เขาก็มีความพยายามที่ว่า เอ๊ะ ถ้าดื่มน้ำไฮโดรเจนร่วมกับการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นจะมีส่วนช่วยไหมนะคะ ก็มีงานวิจัยสนับสนุนว่าเนี่ยช่วยทำให้เหมือนกับการดูดซึมนะคะ เหมือนเป็นการผลักให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโมเลกุลต่างๆเนี่ยเข้าสู่เนื้อเยื่อเซลล์ได้ดีขึ้นนะคะ ด้วยโมเลกุลของน้ำไฮโดรเจนอ่ะคราวนี้เราก็งงเลยสิว่าเอ๊ะมันขนาดนั้นเชียวหรือเพราะอะไร เรากลับมาที่ว่าน้ำไฮโดรเจนก็คือน้ำที่มีโมเลกุลไฮโดรเจนใช่ไหมคะ ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไฮโดรเจนจะมีคุณสมบัติในการแพร่ที่เร็วมากค่ะ มันจะเหมือนการ flush น้ำก็คือแบบมีแรงส่งนะคะ พอเราดื่มน้ำไฮโดรเจนเข้าไปฟึบเนี่ย มันจะมีแรงที่ผลัดส่งฟึบเข้าไปสู่ทั่วสารพางร่างกาย อันนี้นะคะก็มีงานวิจัยนะคะ ในต่างประเทศหลายงานวิจัยที่สนับสนุนว่าโมเลกุลของน้ำไฮโดรเจนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสนับสนุนให้ตัวโมเลกุลของน้ำเข้าสู่ทั่วสารพางร่างกายได้ทรงประสิทธิภาพขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีนะคะงานวิจัยที่นำน้ำไฮโดรเจนมาใช้นะคะ เป็นไอของน้ำไฮโดรเจนนะคะ มาช่วยดูแลเรื่องของการติดเชื้อในเรื่องของปอดด้วยในช่วงของ 2-3 ปีที่มีเรื่องของโควิดที่ผ่านมา ก็ลองไปตามข่าวดูนะคะ ค่ะ คราวนี้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องของน้ำไฮโดรเจนที่ลึกลงไปอีกนะคะ อย่าพลาดคลิปถัดไปค่ะ หมอดาวจะมาเล่าให้ฟังว่า แล้วถ้าอยากจะเลือกว่าน้ำไฮโดรเจนที่ดีเป็นอย่างไร ต้องดูคลิปถัดไปนะคะ